ขลิบปลายในคุณผู้ชาย ดียังไงกับคุณผู้หญิง วันนี้หมอดาวมาเล่าให้ฟังค่ะ ในปัจจุบันนะคะการขลิบปลายอวัยวะเพศนะคะ หรือที่เรียกว่า circumcision ในคุณผู้ชายนั้นนะคะ ก็เริ่มได้รับความสนใจมากขึ้นค่ะ ก็เลยมีคำถามนะคะว่าแล้วขลิบปลายในคุณผู้ชาย ดียังไงกับคุณผู้หญิงนะค่ะ ข้อแรกนะคะขลิบปลายในคุณผู้ชายเนี่ยดีกับคุณผู้หญิงก็คือว่าเป็นการลดเรื่องของการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์อย่างเช่น HIV ค่ะ ข้อที่2นะคะการขลิบปลายนะคะ จะมีส่วนช่วยลดอุบัติการณ์การเกิดมะเร็งปากมดลูกในคุณผู้หญิง และข้อที่ 3 ค่ะ การขลิบปลายอวัยวะเพศชายทำให้คุณผู้ชายเนี่ยทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น นั่นหมายถึงทำให้คุณผู้หญิงรู้สึกดีขึ้นนะคะ เวลาที่มีเพศสัมพันธ์ มาถึงตรงนี้นะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงหลายคนก็เริ่มให้ความสนใจในเรื่องของการขลิบปลายค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หมอดาวก็เอาข้อด้อยมาฝากค่ะ ถ้าหากนะคะเราทำไม่เหมาะสมค่ะ เช่นไม่ใช่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเกิดผลร้ายได้ เช่นทำให้เกิดการเจ็บปวดขณะทำรวมไปถึงทำให้การตัดขลิบปลายเนี่ยสั้นหรือยาวเกินไป แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการติดเชื้อทับซ้อนตามมาด้วย ดังนั้นค่ะ ถ้าเกิดคุณผู้ชายท่านใด ต้องการที่จะขลิบปลายอวัยวะเพศชายแนะนำเลยนะคะ จะต้องปรึกษาค่ะศัลยแพทย์ทางเดินปัสสาวะที่เชี่ยวชาญในการทำด้านนี้ค่ะ ไม่ควรแบบงงๆกับชีวิตแล้วก็ไปขลิบอะไรก็ไม่รู้นะคะ ดังนั้นเรื่องเพศต้องเรียนรู้ปัญหาชีวิตคู่ต้องร่วมกันดูแลนะคะ